กรรมการประเมินเดี๋ยวจะมีผลมาให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้เราประเมินตัวเองแล้วก็ พอปี55ผลประเมินจากกรรมการที่มาดูครับก็ ขยายให้ใหญ่ๆนิดนึงครับใหญ่ไป ปี55ผลประเมินจากคณะกรรมการได้คะแนน 4.33 จาก 4.54 นะครับก็ลดลงเหลือ 4.33 เมื่อ ผลมาเมื่อกลางปีเนี่ยนะครับ จะมีกิจกรรมที่ 3 การพัฒนานิสิตนักศึกษาเนี่ยได้อยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับ 3.50 นี่คือต่ำที่สุดใน 9 ตัวชี้วัด9มาตรฐานนี้นะครับ 4.33 ครับส่วนถ้าเปรียบเทียบกับคณะอื่นก็คณะวิทยาการจัดการก็ทำงานมาทุกวันนี้แล้วก็ทำตามตัวชี้วัดตามแผนของคณะที่วางแผนไว้แล้วก็จะมีแผนรองรับทุกกิจกรรมนะครับแล้วก็มีการเรียนการสอนที่มุ่งผู้เรียนเป็นสำคัญทุกรายวิชาเราก็จะมีอาจารย์ก็จะ ทำแนวการสอนตามมกอหรือ TQF แล้วก็มีการบูรณาการให้ครบทุกภารกิจทุกด้านครับ แล้วก็มีการ มีพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก็มีการสำรวจคุณลักษณะของบัณฑิตที่พึงประสงค์ทุกๆภาคเรียนทุกๆปีครับแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องทุกปี คณะก็ตั้งกรรมการบริหารงานวิจัยของคณะเป็นทีมขับเคลื่อนกลไกการบริหารงานวิจัยของคณะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นตรงกับรองวิชาการครับ แล้วก็ผู้บริหารในคณะก็ให้ความสำคัญครับแล้วก็เห็นความสำคัญของการประเมินแล้วก็การพัฒนาด้านคุณภาพครับ แล้วก็ จะร่วมมือกันขับเคลื่อนให้กลไกการบริหารงานวิจัยและงานบริหารคณะให้เป็นไปให้ได้มาตรฐานทางด้านการศึกษาแล้วก็การทำงานของบุคลากรด้วยครับ ก็คณะในนามภาพรวมของคณะก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนจะขออนุญาตท่านอธิการให้ภาคแต่ละภาค 2-3 ภาคนำเสนอต่อไปเลยครับครับผมเชิญต่อไป
ค่ะเรียนท่านคณบดีโทษทีค่ะเรียนท่านอธิการนะคะแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะแล้วคณบดีรองคณบดีอาจารย์ทุกท่านนะคะวันนี้ตื่นเต้นค่ะบอกตรงๆนะคะวันนี้ของภาควิชาอาจจะรูปเยอะนิดนึงนะคะที่มี prop อยู่ก็คือตั้งโชว์ไว้อย่างนั้นนะคะเพื่อให้ความสบายใจของภาควิชานะคะของภาควิชานะคะอันนี้ก็คือภาพ นะคะทั้งหมดนะคะเน้นในเรื่องพอดีในส่วนตรงนี้ในการนำเสนอนะคะจะเน้นในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะงานวิจัย4พันธกิจของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ อันนี้คือโครงสร้างของภาควิชาบริหารธุรกิจนะคะก็จะมีหัวหน้าภาควิชานะคะประธานหลักสูตรนะคะบริหารธุรกิจซึ่งประกอบด้วยสาขาวิชาการตลาดนะคะวิชาการจัดการธุรกิจบริการการจัดการการเป็นผู้ประกอบการนะคะแล้วก็คอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วก็การจัดการการเป็นผู้ประกอบการนะคะอันนี้ก็คือสาขาที่เปิดอยู่ในภาควิชานี้นะคะ แล้วก็มีกรรมการเลขานุการนะคะ ค่ะ อันนี้คือ ภาควิชาก็เลยเอาสรุปผลการประเมินการศึกษาภายในนะคะ ประจำปีการศึกษาตั้งแต่ 2553 จนถึง 55 นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ก็เลยให้ดูว่าปี 53 เนี่ยเราจะประเมินอยู่ทั้งหมดอยู่ 7 องค์ประกอบนะคะ และมี ระบบกลไกการประกันคุณภาพด้วยนะคะ แล้วปี 54 กับ 55 ของเราตรงนี้เราก็จะไม่มี 2 ตัวนี้นะคะ ก็เลยลดลงนะคะ ก็จะเหลือ 14 ตัวชี้วัดนะคะ ผลการประเมินของเราทั้งหมดนะคะ ที่ได้ 5 ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความร่วมมือของอาจารย์ภายในคณะนะคะ แล้วก็ภายในภาควิชาด้วยค่ะ ทั้งน้องเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ และส่วนงานวิจัยนะคะ เราดูว่าในผลการวิจัยของเรานะคะ ในปี 53 เราได้ตัวสีเหลืองมากนะคะ เราก็เลยมาทำการพัฒนาก็คือมีการประชุมภาควิชานะคะ ว่าจะทำยังไงให้มันได้ตัวสีเขียวเข้ม แต่ก็คือทางนั้นทางนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับบริบทของอาจารย์ แล้วก็งานวิจัยของอาจารย์ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็ที่อาจารย์ยังค้างงานวิจัยกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปี 54 ตรงนี้เราได้มีการนำเสนอ เป็นระดับชาติกับนานาชาติเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยได้ขึ้นเพิ่มขึ้นมา
ออกไหม จะออกก็
นิดนึงนะคะ แต่ปี 55 ตรงนี้ งานวิจัยอาจารย์ยังไม่สำเร็จกันนะคะ
นะ
ก็เลยไม่ได้ไปนำเสนอในระดับชาติกับนานาชาติ มันก็เลยได้ลงนิดนึงนะคะ แล้วในส่วนของผลการประเมินทั้งหมดนะคะ ในภาพรวมนะคะ ในปี 53 54 55 นะคะ ของภาควิชาบริหารธุรกิจ ก็จะอยู่ในคะแนนอยู่ที่ ถ้าปี 53 ก็อยู่ในคะแนนที่ดีนะคะ 54 ก็คือดีมาก แล้วก็ 55 คะแนนตกลงก็คือเพราะงานวิจัยตกลงนะคะ อยู่ที่ 4.51 นะคะ ก็ถือว่าพอใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ถึงว่าขั้นดีนะคะ อันนี้คือข้อมูลนักศึกษานะคะ อาจจะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะ พอดีต้องขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้คณบดีได้เรียนไปแล้วนะคะ ขอผ่านตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็สรุปผลการประเมินและแนวทางในการพัฒนาที่ภาควิชานะคะ ได้จะดำเนินต่อไปก็คือในเรื่องของการผลิตบัณฑิตนะคะ ในเรื่องของการผลิตบัณฑิตในส่วนของหลักสูตรและการจัดทำมพอ3ถึงมพอ7นะคะ ภาควิชาได้ประชุมชี้แจงนะคะ ในภาระหน้าที่การสอนและการจัดทำมพอ3กับ7ให้เป็นไปตามระบบของมหาวิทยาลัยนะคะ โดยทำแนวปฏิบัติการจัดทำมพอและเกณฑ์การประเมินโทษทีค่ะ เกณฑ์การจัดผู้สอนนะคะ เพื่อให้เข้าใจในทิศทางเดียวกันและแนวปฏิบัติเดียวกันนะคะ ก็เลยจะเป็นคู่มือเล่มนี้นะคะ ก็คือข้างในก็จะเป็นแนวทางการปฏิบัตินะคะ ของอาจารย์ทุกท่าน อันนี้คือแจกในที่ประชุมในการประชุมวันนั้นมีคณบดีนะคะ นั่งเป็นสักขีพยานอยู่นะคะ แล้วก็เราก็ <laughs> ค่ะ ก็คืออาจารย์คณบดีคือภาควิชาบริหารธุรกิจนะคะ ท่านได้ร่วมประชุมด้วยนะคะ ก็เลยต้อง <laughs> ก็เลยจะมาดูแล้วก็โอเคตามนี้เราก็เลยจัดทำคู่มือตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วในส่วนที่2ในเรื่องของคุณวุฒิปริญญาเอกนะคะ และตำแหน่งทางวิชาการของเรา เราก็จะมีดังนี้ค่ะ นี่คือปัจจุบันนะคะ หลักสูตรที่เราเปิดอยู่ก็คือบริหารธุรกิจตลาด การจัดการธุรกิจบริการทรัพยากรมนุษย์นะคะ ถ้าในอันนี้คือหลักสูตรที่เราผ่าน TQF แล้วนะคะ คือปี 55 นะคะ แล้วในปีที่เราจะแยกหลักสูตรนะคะ อันนี้ก็ต้องพอดีคุณวุฒิอาจารย์ด้วยนะคะ รออาจารย์ที่ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกกลับมานะคะ ในปี 58 วางแผนกันว่าจะมีการแยกนะคะ แยกสาขาวิชานะคะ เพื่อให้มันมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองมากขึ้นนะคะ ในแต่ละสาขานะคะ คอมพิวเตอร์ธุรกิจก็จะมีการพัฒนาขึ้นในปี 58 เหมือนกันนะคะ การจัดการการเป็นผู้ประกอบการก็ปี 58 แล้วก็ที่เรามีหลักสูตรในปัจจุบันอีกหลักสูตรหนึ่งคือมหาบัณฑิตนะคะ ที่เรา เปิดอยู่ที่ผ่าน TQF แล้วก็คือ ปี 55 แล้วก็จะพัฒนาต่อไปคือปี 57 นะคะ แล้วก็ระบบสารสนเทศนะคะ ว่าเราจะเปิดปริญญาโทนะคะ ก็คือปี 58 แล้วก็หลักสูตรของที่อาจารย์ปริญญาเอกกลับมา 3 ท่านนะคะ เราก็คุยกันคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็คือหลักสูตรอาจจะยังไม่นิ่งนะคะ ขอเอาคร่าวๆอย่างนี้ไปก่อนนะคะ คือการจัดการสมัยใหม่นะคะ เปิดป.โทในปี 57 นะคะ อันนี้คือการวางแผนของภาควิชานะคะและวุฒิการศึกษาในปัจจุบันของอาจารย์นะคะ อันนี้ ปริญญาโทในบริหารธุรกิจนะคะ มี 12 ท่านนะคะ ปริญญาเอกนะคะ 3 ท่านนะคะ ที่กลับมาสดๆร้อนๆในปี 56 นะคะ รวมทั้งหมด 15 ท่าน ในภาพรวมนะคะ ของ วุฒิการศึกษาของอาจารย์นะคะ ถ้าปริญญาโทของอาจารย์ทั้งหลักสูตรของบริหารธุรกิจทั้งหมดเลยนะคะ ในภาควิชาก็ 25 ท่าน ปริญญาเอก 8 นะคะ แล้วก็รวมทั้งหมดคือ 33 นะคะ อาจารย์ของภาควิชาจะมี 33 ท่านนะคะ อันนี้คือลักษณะเราทำกราฟให้ดูว่าสี ฟ้านี่เยอะมาก แต่สีฟ้าของบริหารธุรกิจในอนาคตนะคะ จะมีการพัฒนาตัวเองในเรื่องของตำแหน่งทางวิชาการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันว่าอาจารย์กี่ท่านนะคะ ที่จะต้องอยู่จากแท่งตรงนี้ไปเป็นแท่งผศ.แท่งรศ.กันนะคะ อันนี้คือปัจจุบันเหมือนกันค่ะ ตำแหน่งทางวิชาการนะคะ ก็เป็นอาจารย์ซะเยอะมากนะคะ ก็คือ 30 ท่านนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ 3 รองศาสตราจารย์รศ.ยังไม่มี ส.ยังไม่มีนะคะ ในอนาคตข้างหน้าจะมีแล้วค่ะนะคะ อันนี้ก็คือตำแหน่งทางวิชาการก็เลยทำกราฟให้ดูนะคะ ว่ามันสูงปี๊ดเลยนะคะ เป็นแท่งพีระมิดนะคะ แล้วก็อันนี้คือบริหารคอมพิวเตอร์ผู้ประกอบการมหาบัณฑิตนะคะ มหาบัณฑิตตรงนี้ที่ตรงนี้คือเป็นตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์1คนนะคะ นะคะนี่ไงคะแผนนะคะในปี 57 ถึงปี 61 นะคะที่อาจารย์รับปากรับคำกันนะคะที่จะทำผลงานทางวิชาการไปศึกษาต่อนะคะทั้งหมดนี่คือสำเร็จมา 3 ท่านนะคะในปัจจุบันนี้ 57 ก็คาดว่านะคะอีก 2 ท่านนะคะแล้วก็ 58 อีก 3 นะคะ 59 นะคะแล้วก็ 60 นะคะแล้วเข้าตำแหน่งก็คือ 16 ท่านนะคะตามระยะเวลาที่อาจารย์เขาเซ็นสัญญาไว้นะคะ แล้วก็เข้าสู่รสนะคะ เข้าสู่รสนะคะ 12 ท่านนะคะแล้วก็สอีก 8 ท่านนะคะขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ อันนี้กราฟค่ะในต่อไปเราก็จะมีตำแหน่งสเยอะมากนะคะในปี 61 อันนี้คาดว่านะคะอันนี้คือปี๊ดเลยค่ะนะคะคาดว่าแล้วก็ในปี 57 เราจะมีตำแหน่งหอสอีกปี๊ดเลยค่ะเยอะมากเลยนะคะสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงในเรื่องของการผลิตบัณฑิตในเรื่องของพัฒนาคณาจารย์นะคะคณะนะคะพอดีงบประมาณต่างๆเราอยู่ เป็นงบพัฒนาบุคลากรเนี่ยเราจะอยู่ที่คณะเป็นส่วนใหญ่นะคะเราก็เลยมองว่าภาควิชาก็คือส่วนหนึ่งของคณะนะคะก็เลยมองว่าในการที่จะให้อาจารย์ไปพัฒนาตนเองนะคะทำผลงานทางวิชาการต่างๆก็คณะให้งบสนับสนุนคนละ 10,000 บาทนะคะต่อปีงบประมาณนะคะถ้าไปกับคณะก็จะต้องเหมือนกับว่าต้องตัดตรงนี้ออกก็คือเหลือเท่าไหร่ก็คือถ้าจะไปเดี่ยวก็ได้จะไปเป็นกรุ๊ปก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาสัมฤทธิผลทางการเรียนการสอนและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนะคะภาควิชาในปี 56 เราก็เลยแยกสาขานะคะเรามีทั้งหมดอยู่ทั้งหมดอยู่3หลักสูตรแล้วก็มีหลายสาขาอยู่ตรงนั้นก็มีประมาณ7สาขานะคะเราก็เลยแยกโครงการเพื่อที่ให้เข้าสู่นักศึกษาได้มากที่สุดนะคะบูรณาการการเรียนการสอนให้เข้ากับนักศึกษานะคะถ้าเป็นของบริหารทรัพยากรมนุษย์เราก็จะทำโครงการอบรมระบบทรัพยากรมนุษย์สมัยใหม่นะคะแล้วก็ถ้าเป็นด้านการตลาดอันนี้คืออาจารย์ในสาขาเขาก็จะเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองว่าเราจะเอาอะไรให้กับนักศึกษานี่คือของสาขาด้านการตลาดนะคะแล้วก็ถ้าเป็นของ อันนี้คือภาพรวมทำในภาพรวมของภาควิชานะคะจะเป็นบริการวิชาการภาคีเครือข่ายและชุมชนท้องถิ่นอันนี้ก็จะบริการวิชาการเริ่มตั้งแต่การเรียนการสอน4ภารกิจของมหาวิทยาลัยทั้งหมดค่ะนะคะอันนี้ก็คือตอนแรกคุยกันว่าจะเชิญบัญชีกับนิเทศมามีส่วนร่วมด้วยนะคะเพราะว่าเราจะเอาศาสตร์มาบูรณาการกันนะคะอันนี้คือแผน 56 ค่ะและจะทำกันในเดือนเมษาที่เรา ตอนซัมเมอร์ค่ะแล้วก็โครงการค่ายอาสาอันนี้เป็นของคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้เป็นของธุรกิจบริการนะคะเขาก็จะแบ่งเป็น section นะคะระดับชั้นนะคะปี 1 ได้อะไรปี 2 ปี 3 ปี 4 นะคะก็จะครบทุกกระบวนการแล้วก็โครงการอีกอันนึงเป็นของผู้ประกอบการนะคะเพราะเรามีสาขาการจัดการการเป็นผู้ประกอบการนะคะก็จะเน้นให้นักศึกษาได้รู้ได้เข้าใจแล้วก็ รู้จักผู้ประกอบการเป็นยังไง และวิธีการเขียนแผนธุรกิจยังไงค่ะ อันนี้คือทั้งหมดที่สาขาที่เรามีอยู่งบประมาณที่คณะให้มาเราก็จะแยกเป็นสาขาวิชานะคะ ในส่วนของบัณฑิตมีงานทำนะคะ เราก็เลยเอาสถิติมาให้ดูนะคะว่าปี 53 54 55 เด็กที่จบมีเท่าไหร่ แล้วผู้ตอบแบบสอบถามมีเท่าไหร่ แล้วก็บัณฑิตที่มีงานทำมีเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือร้อยละในการตอบแบบสอบถามที่ไปที่มาตรงนี้นะคะทำไมปีนี้เด็กกรอกน้อยจังเลยนะคะ ก็คงจะดูว่าสถิติตรงนี้ อันนี้เด็กยังไม่รู้เด็กไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์ แล้วทีนี้คณะนะคะ แล้วก็ตอนที่ปัจฉิมนิเทศก็ได้แจ้งนักศึกษานะคะ ว่าจะต้องไปกรอกภาวะการมีงานทำของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ปี 55 เด็กกรอกเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเด็กคนไหนทั้งอันนี้รวมทั้งกสปปด้วยนะคะ ก็เด็กก็กรอกมากขึ้น สถิติก็เลยมากขึ้นก็เลยทำกราฟให้ดูนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ในอนาคตถ้าเด็กรู้แล้วนะคะ ก็จะมีเด็กปากต่อปากที่ตอบไปด้วยว่าในลักษณะของการที่กรอกภาวะการมีงานทำมันมีส่วนสำคัญกับนักศึกษานะคะ แล้วก็กราฟเราคิดว่าเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ น่าจะได้ตัวเขียวเพิ่มขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ภาควิชาคนเยอะนะคะ นักศึกษาเยอะแล้วทีนี้การติดต่อสื่อสารอาจจะยากนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการที่จะให้เด็กเข้ามากรอกนะคะ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะว่าเมื่อกี้ที่ภาควิชาได้แบ่ง ว่าส่วนหนึ่งที่เราจะต้องออกชุมชนว่าต้องทำยังไงบ้าง ในลักษณะของขั้นตอนในการทำนะคะ เกี่ยวกับภาควิชานะคะ ในการจัดการเรียนการสอนบูรณาการอย่างมีส่วนร่วมในเรื่องของวิจัยบริการวิชาการทำนุบำรุงนะคะ ก็เลยอันนี้เป็นโมเดลคร่าวๆอาจจะ ไม่เท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็เลยว่าในลักษณะของ ถ้า เวลาทำแล้วนะคะ อยากให้มันครบทั้ง 4 ขั้นตอนตรงนี้นะคะ ขั้นแรกในเรื่องของการหาโจทย์วิจัยเราก็จะได้วิจัยไปในตัวด้วยนะคะ